อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ในนับอยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผมวันนี้ก็เป็นวัน war นะ ก็มาดูกันว่าระหว่างบอร์ดกินไปเจอกับโอนิกนะครับผมใครจะ ชนะนะครับผมอ่ะมาดูครับแต่ละคนนะมาดูครับว่าโอนิกกับบอร์ดกินไปใครจะชนะนะทุกคนนะก็รอบแปดทีมนะทุกคนนะมา อ่ารายชื่อก็ตามนี้ครับผมมีเนี่ยครับตามนี้เลยครับผม มาก่อนการนะครับผมมีหลายคนนะมียูกินะ มีอ่าอียับยับนะจอมแก่นและหลายคนนะจำน่าจะคุ้นตากันดีนะอีมิยะนะผม คุณชินนอนนะผมอ่าโนโนชิมิคุณชายอ้วนนะผมจรวนะเด็กเดินขอนะ มี อ่านไม่ออกก็โง่ครับเจ็ดเก้าสามอีซี่แล้วก็เปกาซัสนะครับฝั่งนี้ก็ อ่ะชื่อแกควายจริงเหรอควายสาม มีบอลฟานซิสหรือเปล่า จานทิวทาวิทด้วยเหรอ จับตามองทาวิทดีกว่าครับคนนี้ครับจับมาแล้วครับวิ่งมาหายครับสามครับหายไปก่อน แล้วจังหวะนี้ยกไปสวยๆครับผม เอาแล้วครับผมแล้วทาวิทได้ใส่ก่อนครับทาวิทแกใส่ไม่ยั้งเลยครับทาวิทแก ทาวิทแกไม่ยั้งเลยครับแล้วโอ้แล้วควายมายิงแล้วควายยิงไปไหนไม่รู้ แล้วควายยิงอีกทีนึงยิงอีกทีนึงแล้วหายไหม กลับบ้านครับผมแล้วตอนนี้เหมือนจะเป็นฝั่งของ โอนิกครับผมได้บุกก่อนครับสำหรับวันนี้ แล้วไฟลงมาครับผมฟาบิลฟาซิสครับ ไปบอลเนี่ยบอลฟานซิสนะอ่านว่าบอลปะ เอาละครับผมแล้วโดนยกไปครับผมด้วยสวยครับผม เอาละครับผมโอ้โหแล้วยืนกันสุดติ่งครับผมโอนิกเล่นดีจัดจัด อีซี่ยกไปจังหวะนี้คุมบ่อมานาไม่ได้ครับแล้วยกไม่โดนครับจังหวะนี้ครับพี่ยูกิ อีซี่ยกมาครับผมบารานบอกไม่ได้ยิงครับคนแรงแล้วโดนยิงเคลียร์ไปครับผมยูกิโอ้โหช็อตนี้ แล้วคุณ เอ็กซ์ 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 โดนยกไปครับ เอาละครับผมป้องกลางของอ่าแล้วจอมแก่นบอกขอยิงมั่งขอยิงมั่งพี่ผมขอยิงมั่ง โอ้โหบอมฟี่ยกสวยๆงามๆมาหลังแพ้แลตะลึงบอมฟี่แกเล่นดีจังวะ และมาแล้วครับจังหวะนี้แล้วมาแล้วครับ แล้วคิวทีนึงไม่โดนใครครับ ข้างล่างโดนยิงเคลียร์หรือเปล่าเหมือนข้างบนจะโดนเหลาฟรีนะทาวิทเหลาแรงด้วยครับแล้วยิงแตกไปเลยครับ เอาแล้วครับผมโอนิก เอาแล้วจ้องหน้าจ้องตากันจะให้เตะหรือเปล่าเอาแล้วเขาไม่เตะครับเขาเตะอีเลย ผมไม่เตะครับพี่ผมไม่เตะครับผมไม่เตะครับ เอาแล้วครับผมแล้วแล้ว วิ่งกลับบ้านครับอีซี่ตามไหมอีซี่ตามไหม อีซี่ค้ำให้เพื่อนครับค้ำให้เพื่อนเหล่าครับ แล้วมันเหมือนแล้วข้างบนครับยกตัวเดียวก็ยกมาดิ คุณชายอ้วนก็ยิงเคลียร์ให้เลยครับผมโอ้โหหลังบ้านครับผมยืนกันแบบสบายใจเฉิบ หลังบ้านบอกยังชิวอยู่ผมไหวชิวพี่ แล้วยกสามครับโอ้โหเล่นดีจัดบึ้มลงมาครับโอ้โห แล้วยิง แล้วยิงกะหวังล่างตั้งแตกหลังตั้งตั้งแตกกะล้างนะ แล้วเหลาสองตัวแล้วทุบทุบมาเล่นสูงครับจังหวะนี้ออมเล็ตออมเล็ตเล่นเลยออมเล็ตครับเอาละครับต่างคนต่าง ดับเบิลยู ครับตอนนี้ทุบน่าจะเสียเยอะนะทุบน่าจะมานาเสียหลายแสนครับจังหวะนี้ ทุบนี่มานาน่าจะหมดเยอะมากๆครับออมเล็ตจังหวะนี้ครับ มานาสามหมื่นหกเหลือสองหมื่นแล้วครับออมเล็ต โอ้โหทุบเล่นสูงจัดๆครับผมจังหวะนี้แล้วแตกไปเลยครับข้างล่างเอาแล้วครับผม บอดกินไปแกจะฟื้นหรือเปล่าช็อตนี้ เดี๋ยวจังหวะนี้ยกไปสวยๆครับผมแล้วยกโอ้โหแล้วทุบสูงเลยครับแล้วโดนยกอัพเรียบร้อยจังหวะนี้เอาเสียทุบหรือเปล่าช็อตนี้ ปึ้ม เอาโหแล้วเหมือนจะเอาเรียบร้อยเตะ เตะแล้วทาวิทเหลาฟรีทาวิทเอาอีกแล้วทาวิทอู่คิวทีเดียวหายเลย แล้วได้ทุบกลับบ้านด้วยครับ easy สวยๆครับช็อตนี้ เดี๋ยวยูกิยกทาวิทครับไม่ตีครับคนนี้มานาเต็มหลอดแน่ครับถ้าตี โอ้โหแล้วยูกิบอกมาดิยูกิ โอ้โหแล้วแตกสามป้อมแล้วครับผมฝั่งบอดกินไปนะครับจังหวะนี้เฮ้ยไหวปะวะ โอ้นี่แกแกเอาจัดเลยว่ะวันนี้แกบอกขอแชมป์แล้วกันว่ะแต่ทุบครับโอ้โหวิ่งมาอย่างนี้ก็ทุบดิจานทิวบอมฟี่มาแล้วโดนโอ้โหแล้วยิงเคลียร์ไปอพอลโล แล้วบาลานซ์บาลานซ์โดนโดนเหล่าไหมบาลานซ์ตัดโอ้โหทีเดียวหาย ข้างล่างมาสามอย่างนี้ มาสามอย่างนี้ยกเคลียร์โอ้โห easy เล่นดีเกิน easy เอาจัดเลยว่ะ ยกยกคืนอยู่นะเอาละครับผมเหมือนเขาจะเพิ่มยาหรือเปล่าเพิ่มยาแล้วครับผมเอาแล้วครับสองอันเลย ฝั่งของโอนิกเพิ่มยานะครับจังหวะนี้ยกยาก่อนเลยจังหวะนี้ต้องยกยาแล้ว บึ้มเก็บยากลับบ้านไหม เก็บยากลับบ้านแล้วขโมยยาก็ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเล่น เอาละครับแล้วข้างล่างโอ้โหเรียบร้อยอิมิยะวิ่งมาชนมานาทาวิตเต็มรอดสองหมื่นหนึ่งนะมานาแกนะ โอ้อีเจ็ดทีนะ แล้วแล้วยังไงครับยังเหนียวแน่นอยู่ครับบอดกินไปกลางหลังบ้านแก ตรงกลางมาครับผมทิพวรรณยกไปสองสวยๆงามๆตายหรือเปล่าไม่รู้ครับเพราะถึกมากๆครับผมคนนี้ แล้วโอ้โหแล้วยูกิไม่ได้ยกยูกิได้ยกไหม ยูกิยกยกสวยๆครับช็อตนี้ต้องยกอะครับแล้วเหมือนจะไม่มียาถ้าตายนะ แล้วเหล่าแล้วครับโอ้แล้วโอ้โหเล่นดีจัดครับออมเล็ตออมเล็ตเสียทุบแล้วเล่นดีจัดเอาละครับผมทุบอยู่ฝั่งนี้สองอันหรือเปล่าสองอันแล้วครับผมอือหือแล้วทุบเล่นดีเกินครับฝั่งนี้ทุบเล่นก็เล่นดีจัดๆแล้วมาแล้วครับล่างๆมาแล้วครับ โอ้โห แล้วอพอลโลบอกขอขอยิงหน่อยครับบอมฟี่ยกไม่โดนใคร แล้วโดนทุบเรียบร้อยเอาละสูสีคู่นี้สูสีมากครับจับตามองครับมาดิออมเลตบอกบนดีหน่อยแล้วยกไปครับผมยูกิไม่ตายแล้วถึงนะคนเนี้ย แต่ก็ตายเถอะดูของเขาดิเอาละครับยืนกันเป็นเพื่อนกันเลยครับยืนกันเป็นเพื่อนกันเลยครับจังหวะนี้ยืนแล้วยกสามเลย อีซี่บอกมาผลักผมทำไมอ่ะผมยกสามเลย แต่ผลักออกไหมผลักออกสวยๆครับโอ้อีซี่บอกสามหนึ่งเอาไม่อยู่ครับ โอ้โหคนนี้ แล้ว แล้วแล้วโดนยิงเคี้ยวโอ้โหนึกว่าทุบโดนยิงอีกทุบสวยสวย ทุบ ทุบเล่นสูงเลยครับมานาหมดแน่ๆมาร้านจะแข่งกับมานาโอ้เรียบร้อยครับเสียทุบ เอาแล้วครับเสียทุบแล้วเปล่าครับบอมฟิแล้วเก็บไหม ตบเลยครับ โอ้แล้วจังหวะนี้เชิงหนา ยังไงเชิงยังไงทุบทุบทุบเฮ้ย ยกยกหรือเปล่ายังไงเฮ้ยเอาเฮ้ยจ่าเฮ้ยจ่าเฮ้ย แล้วทุบทุบต้องมานะทุบต้องมานะวิ่งมาแล้วครับจับเอามาแล้วครับ แล้วเปิดเสาได้แล้วครับผมฝั่งของบอดกินไปครับแต่ฝั่งโอ้โหหลังบ้านเขาก็แน่นเหมือนกันครับผมฝั่งโอนิก แล้วจังหวะนี้ยังไงครับวิ่งไปข้างล่างอย่างนี้อีซี่จะหวังยกแปดยกเก้าหรือเปล่า แล้วบนมาอย่างนี้ได้ยิงไหมแล้วช็อตนี้ได้ยกครับโอ้ยกไม่โดนใครเสียดายจะจัด แล้วเด็กเล่นของโดนตบใส่หน้าทีนึงครับผมโดยบอลฟานซิส แล้วโอ้มานาเต็มหลอดเลย ต่อยทีเดียวมานาเต็มหลอดเลย บางจัดจัดครับโอนิก ไม่ใช่โอนิกดิบอลกินไปแล้วโดนตบใส่หน้าทีนึงครับผมเขาไม่ห่วงมานาแล้วคนนี้ มาดูครับมานาชายนาทาวิทอย่างนี้ใครจะเตะแล้วโดนยิงเคลียร์ไปครับ แล้วมานาเยอะจัดจัดแล้วยังไงแล้วโบ๊ะหุยหลุดอุ้ยอาจารย์เฮ้ย โอ้โหโอ้โหใครเป็นใครมั่งไม่รู้เรื่องเลยครับผมโอ้โหใครเป็นใครวะเนี่ย ฝั่งบอลกินไปต้องกันเนี่ยอยู่แล้วตอนนี้ต้องโนเนียเนปาลจัดครับตรงกลางนี้ โคตรป่วนครับผมคนนี้นะ มานาอีมิยะขึ้นมาเยอะอยู่นะครับเมื่อกี้ไปเตะทีนึงครับผม แล้วบอมฟี่จะสับมานาแล้วก็ยกหรือเปล่าบอมฟี่อ่ะเรียบร้อยครับโดนเผามานาไม่ได้ยกครับผมอิชินอนครับเล่นจัดจัดดีจัดจัด ชินอนเอาดีจัดจัดแล้วเตะเตะทาวิตหรือเปล่าทาวิตโดนไล่ครับ โอ้บาลานซ์ครับโดนยกไปครับทุนโอ้แล้ววิ่งชนอีกแล้วครับเด็กเดินของตายครับมานาเต็มหลอด แกชาร์จมาแต่ไกลครับทาวิตแกบอกกูขอชาร์จหน่อยแล้วกันว่ะ และยกสาม อุ้ยเด็กเดินของ ขโมยของกลับมาได้ไหม คิวทีนึงแล้วขโมยอะไรจะขโมยเผาหรือขโมยอะไรเอาเผาก่อนดีกว่าแล้วอีมิยะขอยิงหน่อยแล้วกันแล้วบนมาไหมไม่มา แล้วขโมยกลับบ้านไหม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 เออกลับบ้านไหม ไปข้างล่างดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะ แล้วทาวิทแกโดนดักครับมานาเต็มหลอดโดนดักแล้วจังหวะนี้ม้วนหน้าทีนึงครับยูกิและแกเฟี้ยวจัดจัดครับขโมยของกลับบ้านได้แล้วโดนยิงเกียร์โอ้โห เรียบร้อยครับตั้งแต่เด็กเดินของยังยังยังเตะบอมฟี่ได้อยู่ครับ เด็กเดินของแล้วได้ยาขึ้นมาสามอันแล้วครับจังหวะนี้ ฝั่งบอลกินไปครับผมมาหลังดังกว่าหรือเปล่า อพอลโลวนๆอยู่ครับอพอลโลวนๆอยู่แล้วยิงเข้าไปเลยครับโอ้โหหายไปสาม อูชินอนไม่หลบครับไม่เห็นหรือเปล่า แล้วอียับขอยกให้เพื่อนหน่อยกันแค้นและทาวิทมาแล้วครับและทาวิทยิงเคลียร์เลยครับและยังไม่โดนด้วยครับทาวิทจังหวะนี้โล่งๆโอ้โห โอ้โหดอกห้าแสน แล้วบาลันมายิงอีกเอาแล้วครับช็อตพลิกช็อตพลิกแล้วครับช็อตพลิก พลิกแน่ๆช็อตนี้พลิกโอ้แล้วตายครับผมจอมแก่นโดน W ของทวิตไป โอ้โหโอ้โห แล้วเปกทัศต้อง E ไหมเปกทัศคิวสวยๆครับ ทวิตวิ่งกลับให้ไวครับทวิตบอก เอาแล้วครับผมทวิตยังไงครับพอมวี่ยกให้แล้วครับทวิต แล้วทวิตยิงไม่ถึงใครเลยครับแล้วจังหวะนี้ต้องจับอพอลโลได้ยิงชนดอกหนึ่งแล้วขโมยยากลับบ้านโอ้โหทวิตเล่นดีจัดจัดอันแล้วไต่กำแพงทีนึง โอ้แล้ววิ่งตรงไม่วิ่งตรงแบบไม่รู้รู้เรื่องอะไรเลยครับวิ่งตรงเลยครับทางผ่าน เอาละครับคู่นี้ครับสูสีดูดีสุดๆ ทาวิตของเรานะครับผม พี่ทาวิตนะแล้วยาสามอันอย่างหวะนี้แล้วยิงเฉียงไว้ครับจอมแก่น แกยิงเฉียงทำไมวะ ยิงเฉียงไว้นู่นเลย บอดกินไปครับผมตอนนี้ late game แล้วครับผมใครจะชนะนะครับผมตอนนี้ ล้านหนึ่งสิบเอ็ดล้านต่อสิบห้าล้านนะทุกคนแต่เลือดเถาครับผมอาพาโลมาอย่างนี้เอาแล้วครับ ถือยาขึ้นมาครับสูสีอยู่ครับสิบสองล้านแล้วครับ อย่าเผลอครับสูสีครับตอนนี้ ผมว่าคู่นี้น่าจะวินาทีสุดท้ายจริงๆอ่ะ ในการบุกอ่ะ อีซี่โดนยกไป น่าจะน่าจะน่าจะไม่ตายโอ้โหถึกอยู่นะอีซี่นะ เตะเลยจับไหมโอ้แล้วโดนคิวไป แล้วแล้วยังไงครับตอนนี้โอ้โหแล้วบ่อเป็นคนยืนนะครับจังหวะนี้เข้าได้ไหมครับผมพี เอ็ก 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 เข้าได้ไหมจังหวะนี้เข้าได้ไหม โอ้แล้วโดนยกครับโอ้โหวนต้องนานนะโอ้โหพี่กู และอีมิยะบอกขอไปวิ่งแล้วกันไม่ไม่พูดแล้วยิงแล้วยิงสวนไหม โอ้แล้วมานาเต็มหลอดอีกแล้วครับบาลานครับโอ้โหวิ่งชนอีกแล้วครับอีมิยะ มานาเต็มหลอดสองหลายรอบแล้วครับ แล้วข้างล่างไปครับผมข้างล่างมาสองอย่างนี้ ข้างล่างมาสองแล้ว W เคลียร์เลยครับโอ้แล้วทีเดียวหายเลยครับจอมแก่น โอ้โหแรงจัดๆแล้วยิงเคลียร์เลยครับอีซี่บอกไม่ได้เล่นเลย แล้ว ดับเบิลยู จี ทุบเลยครับจังหวะนี้ ดับเบิลยู จี ทุบเลยครับ โอ้แล้วทุบทุบเหมือนอย่างนี้ทุบมันไม่น่ารอดด้วยว่าทุบอย่างนี้ ทุบยาอย่าแตก โอ้แล้วมานานเต็มหลอดเหมือนกัน เอาแล้วครับเอาแล้วตอนนี้ใครเป็นใครไม่รู้ ต้องเพิ่มยาครับต้องเพิ่มยาครับสิบห้าล้านเท่ากันแล้วครับโอ้โหยกสามเลย บึ้มออกมาตรงกลางอย่างนี้สามตัวก็จบดิแล้วเตะแล้วทีมแม่งเลย เอาละครับผมสามนาทีสุดท้ายครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมแล้ว W ใส่หน้าเลยครับอีซี่บอก แล้วมีการผลักกันเกิดขึ้นครับแล้วจับเลยครับอีซี่ผมไม่สนใจหรอกคุณจะทำอะไรผมใส่ก่อนแล้ว หักเข้าไปเลยครับพี่หักเข้าไปเลยโอ้ไม่หักเข้าไปเลยอะเขาเรียกทุบเดี๋ยวทุบหักไปเลย หักไปเลยพี่โอ้โหเอาทุบกลับบ้านไปแล้วไม่ยกไม่หักอะไรพี่กู อะยิงอะยิงยิงไปไหนวะน่ะ โอ้โหแล้วจังหวะนี้แล้วเบ๊ะ แล้ว โบ๊ะเอาแล้วครับผมได้ได้เอาแล้วเผาเผาไว้ตาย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  แล้วม้วนหน้าทีนึงแล้ววิ่งวิ่งจะเอาไปแล้วครับจังหวะนี้ได้ทั้งเผาได้ทั้งเลือดแล้วโอ้โห เอาแล้วครับผมแต่บอกกินไปแล้วผมเหมือนจะโดนเหลือสามหลอดแล้วครับแต่ยาเหลือเท่าไหร่ยาเหลือสามเลยนะ ยาสามเลยนะ ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ ทาวิทไปลำบากเขาอีกเอ้ยโดนแล้วแกโดนแล้ว แล้วทาวิทมาอย่างนี้แล้วจอมแก่นต้อง ดับเบิล เคลียร์เลยครับผมเอาแล้วครับไม่ให้เล่นครับ และดาบยกมาแล้วโอ้โหแล้วยิงมาอย่างนี้แล้วดาบยกยกโดนครับผมจังหวะนี้ บึ้ม ยาสามอันอย่างนี้สบายแน่ๆครับสองนาทีสุดท้ายแล้ว ยกไหมโอ้โหยกสองเลยครับแกไม่สนใจอะไรเลยครับแกยกเลยเจอหน้ายกเจอหน้ายกเลยครับ เด็กเดินของได้ยกไหมยกที่ตัวเดียวเองครับเสียดายจัดจัด บึ้ม แล้วตายไปครับเด็กเดินของ มาดูครับทาวิทครับวิ่งจับอ้าวมาจังหวะนี้ เก็บเอสก่อนทีนึงและโล่อย่างนี้โล่อย่างนี้โล่อย่างนี้ม้วนหน้าทีนึงไหมแล้วไม่ม้วนเลยครับยิงเลย แล้วเดาะเดาะหายครับได้เผากลับบ้านด้วยโอ้โห ทาวงทาวิท โอ้โหแล้วเก็บไปแล้วเก็บไปอีกหนึ่งแล้วโอ้โหเผาอีกสอง โอ้แล้วเผาสามเลย ไม่กล้าตีครับอีซี่บอกไม่กล้าตีครับแล้วแล้วเขาเคลียร์เลยไง โอ้แล้วแกไม่เผาแล้วแกเล่นซ่าจัดเลยครับจังหวะนั้นดีด้วย โอ้โหทาวิทเอาสุดจัด โอ้โหไม่เผาเก็บหมดเลย ทาวิทแกเอาสัตว์ว่ะ คือแกมีเผาแกดักล่างๆแล้วก็เตะตายไปสามสี่ตัวเลยครับเมื่อกี้นี้ แล้วอพอลโลไม่ต้องม้วนแล้วยิงไปเลยครับ โอ้โหแต่ได้ยากลับบ้านด้วยครับจังหวะนี้เอาแล้วครับผมบอกกินไปวิกฤตแล้วครับวิกฤตจัดๆแล้วครับโดนยกตายไปอีกสองครับ เอาแล้วครับ งานยงงานยวยหรือเปล่าครับสี่สิบวิสุดท้าย แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงแล้ว อือหือ วิ่งทีหนึ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนต้องวิ่งก่อนจังหวะต้องวิ่งก่อน แล้ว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 จะได้เข้าไหมตอนนี้มันมันนัดเท่ากันอ่ะใครได้เข้าก่อนชนะเลยนะเนี่ย แล้วมาก่อนการได้ยิงไหมได้ยิงอู้แล้วตายสามจังหวะนี้ไง เอาแล้วครับพลิกพลิกหรือเปล่า ต้องยกครับต้องเคลียร์ครับต้องเคลียร์อย่าให้อย่าให้เสียอย่าให้เสียเลือดเลยครับจังหวะนี้ต้องยกครับ แล้วพอกินไปเหมือนจะไม่มีอะไรเลยครับไม่มีใครบุกเลยครับฝั่งอูนิก แล้วฝั่งนี้มันได้ยิงไหมแล้วได้ยิงอิมิยะอิมิยะโอ้โหอิมิยะเอาจัดครับ อีมิยะเอาสุดจัดว่ะดอกนี้ โอ้โห โอเคครับผม อ่ะโอเคครับทุกคนก็โอ้โหบอกกินไปเอาสุดจัดครับไปเจอด็อกเบนนะ คู่บนนะผมไมดีมครับเจอกับเบบี้บอสนะครับผมโอ้โห อ่ะโอเคผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมจะไปนะสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ